ที่รักคุณดูกระเป๋าใบนี้สิสวยไหม
สวยสิ เดี๋ยวคุณไปล้างมือแล้วมากินข้าวด้วยกันนะ
ค่ะ
เออ ว่าแต่กระเป๋าใบนั้นน่ะคุณซื้อเท่าไหร่เหรอ
น่าจะประมาณ60,000 กว่าบาทมั้งถ้าฉันจะไม่ผิดนะ
นี่คุณบ้าไปแล้วเหรอ กระเป๋านี้ตั้ง60,000 บาท คุณซื้อมันมาได้ไง
ไหนคุณบอกว่ากระเป๋าใบนี้สวยไม่ใช่หรอ
นี่คุณไม่เข้าใจความหมายของผมอีกเหรอ ผมไม่ได้หมายถึงว่ากระเป๋าใบนี้สวยหรือไม่สวย แต่คุณบอกว่ากระเป๋าใบนี้ราคา60,000 บาท ใบแค่นี้นะ ราคา60,000 บาท
แล้วคุณจะโมโหทำไมเนี่ย มีอะไรทำไมไม่คุยกันดีๆ
พูดดีๆงั้นเหรอ ผมต้องทำงานหนักทุกวันเพื่ออะไร เพื่ออนาคตของเราไง แต่ดูกันสิ เอออะไรก็ซื้อซื้อซื้อกระเป๋าใบนี้ราคาตั้ง60,000 กว่าเลยนะ คุณยังอยากสร้างครอบครัวกับผมอยู่ไหม ที่ผมไม่พูดอ่ะเพราะผมทนมานานแล้ว เราไม่ใช่เด็กๆกันแล้ว เราจะมัวแต่คิดถึงตัวเองไม่ได้หรอกนะ เรายังต้องเก็บเงินแต่งงาน ซื้อบ้าน ซื้อรถ ไหนจะค่าสินสอดคุณอีก ค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ มีอะไรบ้างที่ไม่ต้องใช้เงินอ่ะ คุณรู้บ้างไหม ทุกวันนี้ผมต้องทำงานเหนื่อยมากแค่ไหน ผมต้องทำโอทีแทบทุกวัน ไม่มีเวลาแม้แต่อยู่กับคุณ ที่ผมทำทุกวันเนี่ย ไม่ใช่เพื่ออนาคตของเราหรอกเหรอ เป็นคนเป็นช่างดีจริงๆเลยนะ ผมกลับมาจากที่ทำงานมาเหนื่อยๆ ผมต้องมาทำกับข้าวทำความสะอาดบ้าน ถูพื้น ซักผ้าให้คุณ พอผมเหนื่อยจากที่ทำงาน ผมนอนกรนนิดๆหน่อยๆ คุณก็ไล่ผมไปนอนที่โซฟา ที่ผมทำทุกวันเนี่ย ผมทุ่มเทไปเพื่ออะไร
ฉันก็แค่อยากแชร์ความคิด ความรู้สึกที่ฉันมีในแต่ละวันให้คุณแค่นี้ มันไม่ได้หรอ
สิ่งที่คุณชอบ มันไม่ได้แปลว่าคุณจะชอบมันคุณหรอกนะ อย่างเช่นกระเป๋าใบนี้
ที่คุณโมโห ไม่ใช่เป็นเพราะกระเป๋าใบนี้ใช่ไหม เป็นเพราะว่าคุณทนฉันมานานแล้วใช่ไหม
ใช่ ผมทนคุณมานานแล้ว คุณรู้ไหม ในแต่ละวัน ผมต้องทนกับแรงกดดันมากแค่ไหน นี่ผมจะเป็นบ้าอยู่แล้ว คุณรู้ไหม คุณเข้าใจหรือเปล่า ผมว่า เรา
ที่คุณหมายความว่ายังไง
ผมขอได้ไหม คุณจะทำอะไร คุณช่วยปรึกษาผมก่อนได้ไหม
แต่กระเป๋าใบนี้ฉันไม่ได้เป็นคนซื้อสักหน่อย มันเป็นของขวัญที่น้ำผลเขาซื้อให้ฉัน เป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้าฉันต่างหาก
ไหม เราเป็นผู้หญิงอะต้องซื้อของให้ตัวเองบ้างนะ เป็นของขวัญให้กับตัวเอง กระเป๋าใบเนี่ยเธอคงชอบสินะถ้าชอบอ่ะก็ซื้อเลย อีกหน่อยนะถ้าแก่ไปแล้วอ่ะคงไม่มีโอกาสได้ซื้อของให้ตัวเองแบบนี้หรอก เราคงจะมัวแต่ทำเพื่อลูกเพื่อครอบครัวซะส่วนใหญ่ ในเมื่อเรามีกำลังที่จะซื้อของให้กับตัวเองได้แล้วอ่ะ เราก็ซื้อให้เป็นรางวัลกับตัวเองไปเลย น้องคะ เดี๋ยวรบกวนเอากระเป๋าใบนี้ใส่กล่องให้พี่ทีนะคะ
ไม่ได้หรอกแก กระเป๋าใบนี้มันแพงเกินไป ฉันกับพี่หลี่ ยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองเลย เรายังต้องช่วยกันเก็บเงิน ฉันจะมาใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแบบนี้ไม่ได้หรอก
ซื้อของให้ตัวเองอ่ะไม่แพงหรอกแก เดี๋ยวงั้นเอางี้ กระเป๋าใบเนี่ย ถือว่าฉันซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้แกล่วงหน้าแล้วกันนะ
จริงเหรอแก ขอบใจมากๆเลยนะ
อืม อืม
ผมคงดูน่าสมเพชมากเลยสินะ กับแค่กระเป๋าใบเดียว ผมยังไม่มีปัญญาซื้อให้คุณเลย เดี๋ยวรอโปรเจกต์นี้ผ่าน แล้วเราค่อยเอาเงินไปคืนน้ำฝนเขานะ
จะทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ เงินพวกนั้น เป็นเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงคุณเลยนะ จะให้คุณมาซื้อกระเป๋าแพงๆแบบนี้ให้ฉันได้ยังไงล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันเอากระเป๋าไปคืนที่ร้านดีกว่านะ
ผมขอโทษนะเหมย ที่ผมไม่สามารถให้ความสุขสบายของคุณได้เหมือนผู้หญิงคนอื่นเขา
ไม่เป็นไรหรอกนา ขอแค่คุณเข้าใจ แค่นี้ฉันก็ไม่ร้องแล้ว
เอ๊ะ คุณได้กลิ่นอะไรหรือเปล่า เออใช่ ผมทำกับข้าวทิ้งไว้ กับข้าวไหม้หมดแน่เลย
ขอบคุณนะลี
ขอบคุณอะไรเหรอ
ขอบคุณที่ไม่พูดคำความลับออกมา